วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา เป็นวันที่ พระสงฆ์ ก็จะอธิษฐานเข้าพรรษาเพื่อจะเร่งความเพียรให้มันมากขึ้นเร่งการศึกษาเร่งการปฏิบัติ เพื่อให้มันใกล้เข้ากับการบรรลุ ทีนี้ญาติโยมก็เร่งความเพียรได้เหมือนกัน เราก็ดูชีวิตของเรามันตรงไหนที่มันขาดตรงไหนที่มันบกพร่อง สิ่งไหนในชีวิตของเราที่มันทำให้ ธรรมะของเราไม่เจริญ เช่นเราอยู่อยู่บนเน็ตอยู่บนไลน์ มากไปไหมพยายามให้มันน้อยลงทำเฉพาะจำเป็นจริงๆ อย่างเช่นท่านบอกว่าการดูแลวาจาของเจ้าของต้องถามหนึ่ง เป็นจริงไหมสอง มีประโยชน์ไหมสามเป็นถูกกาลเทศะไหม เราควรจะใช้กฎนี้กับการใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะส่งอีเมลมันมันจริงไหม มันเป็นประโยชน์ไหมนั่นมันถูกกาลเทศะไหมถ้ามัน ถ้ามันไม่ใช่ข้อใดข้อหนึ่งก็อย่าเอาเลย ให้มันตัดลงบ้าง ส่วนทานศีลภาวนาของเราก็ดูตรงไหนที่เราบกพร่องอยู่ว่าไหนที่เราจะพอจะสร้างขึ้นมาให้มันพิเศษ เช่นเราเคยรักษาไม่ไม่ครบศีลห้าก็พยายามให้มันครบทั้งห้าข้อ ถ้าได้ห้าข้อแล้วก็พยายามให้มันมีอุโบสถศีลบ้าง จะตลอดไตรมาสก็ดีหรือจะเอาเฉพาะวันนั้นวันนี้ก็ดี ให้มันมีส่วนพิเศษขึ้นมา ร่างกายมันก็แก่ลงไปแก่ลงไป มันไม่มีอะไรพิเศษขึ้นมาหรอกแต่ว่าความดีของเราเราจะสร้างให้มันพิเศษขึ้นมาได้ ยิ่งเรื่องการภาวนาก็ยิ่ง มีโอกาสที่จะทำให้มันมากขึ้น พระท่านบอกว่าลมหายใจเข้าออกแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ยังภาวนาได้ หมายความว่าเราทำงานอยู่เราประกอบกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ เราก็พยายามสร้างความดีขึ้นในจิตใจของเราหายใจของเรามีสติหายใจของเรามีสมาธิ เพื่อจะเกิดปัญญาขึ้นมา ส่วนการภาวนาที่เอาจริงเอาจังนั่งหลับตาขัดสมาธินั่นก็พยายามเพิ่มเวลาขึ้นมา ถ้าคิดว่ามันจะไม่ไหวแล้วเอาเอาแค่สามเดือนลองดูซิมันจะไหวไม่ไหว พอที่จะประกอบอธิษฐานจิตแบบนี้ก็ต้องมีธรรมะสี่ข้อคือหนึ่งต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าร่างกายของเราจิตใจของเราวาจาของเรา มันขาดตกบกพร่องตรงไหน คือความดีของเรายังมีส่วนอะไรที่ควรจะเพิ่มเติม แล้วก็ตั้งอธิษฐานขึ้นมาให้มันพิเศษกว่าที่มี แต่อย่าให้มันอธิษฐานจนกระทั่งมันจะทำให้หัก เราจะทำไม่ไหวจริงๆต้องให้รู้จักพอดีให้พอดีของเราแต่ว่ามันมัชฌิมาของพระพุทธเจ้าก็แล้วกัน อย่าให้เป็นเป็นความพอดีมัชฌิมาของกิเลส เมื่อเราได้อธิษฐานเสร็จแล้วก็ใช้สัจจะก็จริงต่อคำที่เราอธิษฐานไว้ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ทำ พอเราตั้งใจแล้วเป็นความดีของเราอยู่ เรื่องอะไรที่จะละเลย จากนั้นเราก็ จาคะแล้วก็เสียสละสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อความดีของเรา ถึงแม้ว่าเราจะรัก มากเพียงใด แต่เรานึกพิจารณาว่าไอ้ที่เรารักนั้นมันได้อะไรขึ้นมา เป็นผลดีกับเราจริงหรือเปล่า ถ้าปฏิบัติทางพระพุทธเจ้านั้นมันผลดีจริงๆรับรองแล้ว ถ้าว่าอันใดที่ขัดต่อธรรมะก็ยินดีเสียสละ จากนั้นทำใจสงบหมายความว่าไม่ต้องเดือดร้อนกับกับสิ่งที่เราเสียสละไปนั้น อย่าอย่าไปร้อนใจว่าสามเดือนมันจะไม่ไหวก็ทำทีละวันทีละวัน เดี๋ยวก็หมดไปเอง แต่ความดีของเราก็จะพิเศษขึ้นมา นี่เป็นโอกาสที่จะสร้างความดีให้สมปรารถนา คือความดีที่เราต้องการเราได้สิ่งดีๆมา ไม่อยากจะให้มันมีช่องโหว่ไม่อยากจะมีอะไรที่ ที่มันขาดตกบกพร่องแต่ว่าเราสร้างเหตุก็ต้องสร้างให้มันสมบูรณ์ด้วย สร้างเหตุไม่สมบูรณ์เดี๋ยวจะหวังผลสมบูรณ์มันมันขัดต่อเหตุผล เพราะฉะนั้นต้องการความดีในชีวิตเราก็สร้างให้มันดีพร้อมหมดทุกอย่าง เรียกว่าใช้ ประเพณีการเข้าพรรษาให้มันถูกต้องให้มันได้ประโยชน์จริงๆคือที่จริงเราจะเร่งความเพียรเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ต้องเข้าพรรษาออกพรรษาแต่ว่า เมื่อท่านกำหนดไว้แล้วก็พยายามใช้บนอุบาย ปลุกจิตใจของเรา สร้างความดีให้มันพิเศษขึ้นมา